สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้มาอยู่กับเกม Solar Smash ที่หลายๆคนเคยเล่นกันนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นแบบ เอ้ยไม่ใช่แมปดิ เล่นเกม Solar Smash นะฮะ การพังโลก มีตั้งหลายอย่างเลยนะ ผมจะลง ผมจะส่ง ดาวเคราะห์พเนจร เอ้ยไม่ใช่ดิ อุกกาบาต ไปทางประเทศไทย วิ่ง บูม โอ้โห โลกกับดวงจันทร์มันก็ห่างกันจริงๆ ตามหลักวิทยาศาสตร์จริงๆเลยนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยของเราไม่เหลือแล้วครับ อืม ไม่เหลือแล้ว เพราะนั้นผมจะส่งดาวนี้ไปนะ ไม่ แมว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  โอเค อุ้ยประเทศไทย ผมต้องการดาวเคราะห์พเนจรนี่นะ ในนี้ลำใหญ่ๆเลย มันไม่พอ ผมคอมันไม่เล็ก เย้ เรารู้ว่ามันเมื่อไหร่จะไหน แขน พูดแล้วแขน ทำไมโลกทะเลาะกับผมแบบนี้แมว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  โลกเสื่อม ผมว่าเราพังดวงนี้ไปดีกว่า ผมว่าโลกคงไม่เหลือแล้ว ไม่เชื่อ slow motion slow motion ก่อนอื่นดูคลิปตัวเองก่อนเพิ่งสามสองนาทีโอเค ผมอยากเห็นตอนที่โลกหายไป ผมว่าโลกถูกทำลายแน่ๆเลย หรือไม่เจ้าพวกนี้ก็ถูกทำลายไปด้วย ผมว่ารวดเร็วเลยดีกว่า เกียดรอ ผมไม่เห็นดวงจันทร์ ทำไมดวงจันทร์ถึงยังอยู่นะ ดวงจันทร์ปกติ น่าจะต้องถูกพังไปแล้ว นี่ ดวงจันทร์หายไป มันชอบบักแบบนี้ ผมเอาโลกแบนดีกว่า ปิว ปิวช่างมัน โนโฆษณาอีกแล้ว เอ้ยเข้าผิดเกม No I'm so scary ผมต้องการโลกแบน การที่ผมจะจะได้โลกแบนขึ้นมาไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ ว่าแต่ทำไมดวงจันทร์มันกลายเป็นอย่างนี้เนี่ย ตามหลักวิทยาศาสตร์ครับ โลกไม่ควรแบน แป๊บนึงครับ เออไม่ต้องแป๊บหรอกเดี๋ยวมาครับ ผมกลับมาแล้วเย้ โอ้โหดูนี่สิครับ ก็สวยเลย ผมว่าเราต้องใช้ดวงจันทร์ แล้วล่ะ ดวงจันทร์ทำไมมันใหญ่กว่าดวงจันทร์ปกติอีกโด ขนาดนี้ทำลายประเทศไทยได้ทั้งดวงเลยนะครับเนี่ย ผมว่ามันต้องใช้อันนี้แหละ เจ้านี้ใช่ไหม ระบบสุริยะ solar system รอเรียงเต็มไปด้วยสุริยะ ผมว่าเราต้องทำลายแม่มะ เพราะแม่มะคือบ้านเกิดผม เอ้ยไม่ใช่ดิแม่มะคือที่อยู่ของผมตอนนี้ครับบ้านเกิดผมเชียงราย ไม่เอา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 ตายตายตาย โอ๊ยน่าเบื่อ น่าเบื่อน่าเบื่อ เพราะนั้นผมจะไป ทำบุญ ไม่มีอะไรทำครับ ระบบสุริยะ solar system อาเรียงเต็มไป สุริยะ ผมอยากรู้เหมือนกัน ว่า มันจะตายไหม โอ้ไม่ตาย ระบบสุริยะ solar system ลายเรียงเต็มไปด้วยสุริยะ ดาวเคราะห์น้อยร้อยดวง ทางช้างเผือกทางช้างเผือก ถึงกันสี่ร้อยหกร้อยล้านปี ดวงดาวเคราะห์ เป็นศูนย์กลาง ระบบสุริยะ solar system ลายเรียงเต็มไปด้วยอุกกาบาตระบบ ผมทำอะไรอยู่เนี่ย ผมจะร้องเพลงที่เพื่อนผมแต่งให้นะครับ ระบบสุริยะแท็กกี้กาเดียมลายเรียงเต็มไปด้วยสุริยะ ระบบสุริยะโซ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ถูกดูเข้าไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ครับ โดนไหมเนี่ย ผมกลัวมันระเบิดอ่ะ โอ้ ถูกดูจริงๆด้วย โอ้ แล้วนั้นก็บูม บูม แล้วนั้นก็ไม่เหลือครับ แม่ ดีจริงๆเลย เดี๋ยว ฮัลโหล มันก็จะมืดตลอดกาลใช่ไหมครับ แล้วเราก็ยืนอยู่ในแสงของดวงจันทร์ ดูขนาด ผมจะทำขนาดของ ระบบสุริยะ solar system สุริยะ solar system ลายเรียงเต็มไปด้วยสุริยะ ระบบสุริยะ solar system ระบบสุริยะแท็กกี้กาเดียมลายเรียงเต็มไปด้วย สุริยะระบบสุริยะ solar system ลายเรียงทำไปด้วยเนสเล่ระบบสุริยะ solar system การชนกันระหว่างทั้งสอง ว่าตูมระเบิด ระบบสุริยะ solar sys ผมว่ามันต้อง แอม ไป ไม่ใช่แล้ว ผมว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะ ผมต้องเสก ดาวเคราะห์พเนจรมาก่อนครับ แล้วผมก็จะพาให้มันดูด ดาวขึ้นไปเรื่อยๆ พอมันโดนดูด อู้มระเบิดทั้งวัน เอ้ยไม่มีอะไรทำละ ปกติเลยแหละ ผมจะต้องเสกลูกน้ำ เออ ไม่ใช่ละ ก่อนอื่นนะ ผมจะทำให้มันโลกแบนก่อน ระบบสุริยะเชเยชิชัมใช้โอ้โห ดาวเคราะห์แก๊สครับ ตอนนี้โลกโดนชนอย่างหนักหน่วงครับ แล้วนั้นก็หลุดไปได้ หลุดไปได้ไง ถามหน่อย ถามหนอ หรือถามคน ระบบ โซล่าซิสเต็ม ตายตายตาย ผมจำได้ว่าอนาคตมันถูกดูดนี่นะ ไม่เหลือไม่เหลือ แต่นั้นก็ไม่เหลือแต่นั้นก็ไม่เหลือ แต่นั้นก็ไม่เหลือ